สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูเพชรสอนสนุกอีกครั้งแล้วนะคะกับวันนี้รายวิชาของโปรแกรมตารางงานเป็นยังไงบ้างวันนี้เรียนมา ทั้งวันแล้วเนาะคงรู้สึกแบบ เต็มที่แล้วแต่ไม่เป็นไรนะมาพบกับวิชาของครูวันนี้ชิวๆสนุกๆนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ Pivot Table นั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในรายวิชาของเราเราไปเช็คชื่อกันก่อนค่ะไปค่ะ โอเคค่ะ เราก็เข้ามาสู่รายวิชาของเรานะคะ ก็คือวิชาโปรแกรมตารางงานของครูนะคะครูเพชรจิรารัตน์พุทธมีหรือเรารู้จักกันในนามว่าครูเพชรสอนสนุกนั่นเองนะคะ เราก็ไปสู่บทเรียนของเราเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราเข้ามาจริงๆแล้วครูก็จะใส่หลักสูตรตารางวิชาแผนการสอนแล้วก็ ตารางการวิเคราะห์ต่างๆให้นะคะซึ่งครูได้อธิบายให้พวกเราทราบไปแล้วตั้งแต่ คาบแรกใช่ไหมคะสำหรับคาบนี้เราเข้าไปเรียนหน่วยที่แปดเลยนะคะเพราะว่าเราเรียนมาแล้วทั้งหมดกี่หน่วยคะเจ็ดหน่วยแล้วหน่วยนี้เป็นหน่วยที่แปดนะคะให้นักเรียนคลิกไปที่เข้าสู่รายวิชาค่ะ โอเคค่ะพอถึงหน้านี้ให้เราคลิกไปที่หน่วยที่แปดนะคะวันนี้เราเรียนถึงหน่วยที่แปดกันแล้วนะคะคลิกไปเลยหน่วยที่แปดนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปสู่การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะไปเช็คชื่อให้ครูก่อนนะคะไปเลยปิ๊ง เมื่อเรากดไปที่เมนูเช็คชื่อกันนะคะก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาให้นักเรียนกรอกเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อย ชื่อนามสกุลอย่าลอกเพื่อนนะคะ ใส่ชื่อของตัวเองนะคะ เพราะว่าเวลาครูให้คะแนนเดี๋ยวครูจะให้ไม่ถูกเอ๊ะทำไมชื่อนี้มีสองคนหน้า อ่านะคะใส่ชื่อนามสกุลของตัวเองจากนั้นใส่รูป ประจำตัวของตัวเองด้วยเผื่อบางทีครูนึกภาพไม่ออกเอ๊ะคนนี้หน้าตายังไงนะครูจะได้เข้าไปดูได้ว่าอ่าหน้าตาแบบนี้นี่เองจากนั้นให้นักเรียนคลิกที่อัปโหลดค่ะ โอเคเมื่อเราโหลด รูปของเรามามันก็จะขึ้นมาที่รูปประจำตัวของเราแบบนี้นะคะเลือกที่คิดว่าตัวเองสวยที่สุดนะคะครูเพชรสวยทุกรูปค่ะโอเคต่อไปนะคะเราก็มาลง รายละเอียดลายของเรานะคะไว้เพราะว่า เผื่อว่าเราเรียนไปแล้วเออคะแนนมันไม่เต็มหรือว่า มีขาดตกบกพร่องครูจะได้แชทไลน์ไปคุยกับเราได้นะคะจากนั้นเราก็กด Submit ไปเลยค่ะ โอเค เมื่อเรากด submit เสร็จนะคะ ข้อมูลมันก็จะวิ่งไปที่หน้าครูเพชรนั่นเองนะคะ อ่ะ กลับมาที่บทเรียนของเราค่ะ อ่ะ เมื่อเราเช็คชื่อเสร็จแล้ว นักเรียนเข้ามาสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เอ๊ะ แต่ว่าก่อนเข้าไปเรียนครูให้พวกเราไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนดีกว่าเนาะ จะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมตัวกันยังไงนั่นเองอ่ะ ไปเลยค่ะ กดแบบทดสอบก่อนเรียนเลยค่ะ โอเค จะเข้ามาสู่หน้า Kahoot หน้านี้นะคะ ในการทำแบบทดสอบก่อนเรียนครูก็ได้ผูกสูตรมาที่ เกม Kahoot นั่นเองนะคะ หน้านี้จะขึ้นว่าเออจะถามว่าใช่ครูเพชรน่ารักไหม ซึ่งว่าเหตุผลที่ขึ้นหน้านี้เพราะว่าครูเพชรได้ทำแบบทดสอบไปแล้วนั่นเองนะคะ ก็เลยถามว่าใช่ครูเพชรไหม ถ้าใช่ เขาก็จะไม่ให้เราทำแบบทดสอบอีก เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเลือกว่าไม่ใช่นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อของตัวเองลงไปนะคะ ใส่ชื่ออะไรดีล่ะ มีแต่ครูเพชรหมดเลยเนาะ เดี๋ยวครูจะใส่ชื่อว่าเพชรจ้าแล้วกันนะคะ เพชรจ้า แล้วจากนั้นก็เลือกว่าโอเคไปเลยค่ะ ชื่อเพชรจ้าก็มาแล้วนะคะ จากนั้นก็จะมี ข้อสอบขึ้นมาให้เราทำนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์ดีๆนะคะ โจทย์จะอยู่ด้านบนนะคะ โจทย์จะอยู่ด้านบนตรงนี้ อ่า นี่คือโจทย์ของเรา แล้วข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะ แล้วก็มีเวลาให้ข้อละ สามสิบ วินาทีนั่นเอง เมื่ออ่านโจทย์แล้วเราก็เลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดหนึ่งข้อขึ้นมา ตึ้ง โอเค ก็จะขึ้นมาบอกว่าเราเลือกถูกหรือผิดนะคะ จากนั้นให้เราเลือก next นะคะ คะแนนก็จะขึ้นมาว่าเราได้ลำดับที่เท่าไหร่ของการเล่นในครั้งนี้นะคะ จากนั้นก็เลือก next เพื่อทำข้อสอบข้อต่อไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้จนครบทั้ง สิบ ข้อนะคะ โอเคค่ะ ทำข้อสอบต่อไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำข้อสอบเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็มาเข้าสู่บทเรียนกันค่ะ โอเค นักเรียนจำสัปดาห์ที่แล้วได้ไหมว่าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสูตรใช่ไหมคะ สูตรใน โปรแกรม Excel ของเราก็มีเยอะแยะมากมายเนาะ แต่อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับสูตรผลรวมนะคะ ก็คือ sum ใช่ไหม สูตรหาค่าเฉลี่ยก็คือค่า average นะคะ แล้วก็ max min นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูมีเครื่องมือที่เจ๋งกว่าเครื่องมือสูตรที่เราใช้ อาทิตย์ที่แล้วมาสอนพวกเรานั่นเอง นั่นก็คือ Pivot Table แต่เอ๊ะก่อนที่เราจะไปรู้จักว่า Pivot Table คืออะไร เรามาดูภาพนี้ก่อนว่า สองภาพนี้ถ้านักเรียนเป็นผู้บริหารอ่ะสมมตินะอ่ะฉันเป็นประธานผู้บริอ่ะเป็นประธานบริษัทอ่ะคิดไป มโนนะมโนโอเค ทีนี้เรามามองดูว่าถ้าลูกน้องเราเนี่ยทำงานมาส่งเราสองคนอ่ะคนหนึ่งเหมือนแบบด้านซ้าย คนหนึ่งเหมือนแบบด้านขวา ในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเราจะเลือก ชิ้นงานไหนคะ เพราะอะไรอ่ะส่งคำตอบมาในช่องแชทได้เลย โอเค หลายคนส่งมาบอกว่าเลือก รูปที่สองเพราะอะไรคะ เพราะว่ามีความดึงดูดสวยงาม สามารถตัดสินใจได้อ่าโอเค เยี่ยมมากค่ะ นี่คือเหตุผลของการใช้ Pivot Table นั่นเองนะคะ ซึ่งในภาพด้านขวามือทำมาจาก Pivot Table ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ เป็นจากโปรแกรม Excel ทั่วไปที่เราสร้างขึ้นมาเป็นข้อมูลดิบนะคะ ที่เราเรียกมันว่า raw data หรือว่าข้อมูลดิบนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามารู้จักกันว่า Pivot Table คืออะไรนะคะสำหรับรูปภาพเมื่อกี้นะคะ รูปภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่เราสร้างมาจาก Pivot Table นะคะ ก็คือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องมือหนึ่งที่อยู่ใน Microsoft Excel นะคะ พวกเราหลายๆคนไม่รู้จักใช่ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันนะคะ สำหรับ Pivot Table นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับสรุปข้อมูลจำนวนมากๆ ในรูปแบบของตาราง และก็รูปแบบกราฟ Pivot Chart นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูทำมาให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นแดชบอร์ดนั่นเองนะคะ ก็คือจะสรุปออกมาเป็นเห็นไหมคะ ตารางก็ได้ เป็นรูปกราฟก็ได้ แล้วก็มีสีสันต่างๆ น่ามองกันทีเดียวใช่ไหมคะอ่ะต่อไปเรามารู้จัก ประโยชน์ของ Pivot Table กันบ้างว่า Pivot Table มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะสำหรับ Pivot Table นะคะ ประโยชน์ของมันก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างเช่น เรียนรู้ง่ายนะคะ ถ้าเรารู้จักพื้นฐานของ Excel เราก็สามารถเรียนรู้ Pivot ได้ไม่ยากเลยนะคะ สามารถคำนวณได้เป็นอย่างดีนะคะ สามารถสร้างสูตรการคำนวณไม่ว่าจะเป็นแบบเครื่องคิดเลขสูตรคำนวณต่างๆ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้รายละเอียดของสูตรนั้นนะคะ เพียงแค่เรารู้ว่าสูตรนั้นใช้ทำอะไรก็พอนะคะ ต่อไป สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับนักวิเคราะห์ข้อมูลหรืออ นักโปรแกรมเมอร์อย่างเรานะคะ ก็คือความถูกต้องแม่นยำนั่นเองเป็นหัวใจหลักของนักวิเคราะห์ข้อมูลเลยนะคะ Pivot Table ก็ตอบโจทย์ข้อนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วที่สำคัญสุดๆเลยนะคะ ขั้นเทพของมันสามารถต่อยอดนะคะ ต่อยอดเทคโนโลยี Pivot Table บี ไอ หรือ Power บี ไอ ได้นะคะทำงานร่วมกับ เครื่องมือด้านการวิเคราะห์ประเภทอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ รู้จักประโยชน์ไปแล้วเนาะทีนี้ให้นักเรียนนะคะโหลดโหลดมานะ โหลดหน้าตาของ Pivot Table นี้มา เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปโหลด ข้อมูลมาแล้วทำตามที่ครูพาทำนะ เรามารู้จักส่วนประกอบของ Pivot Table ก่อนนะคะ Pivot Table ก็ประกอบไปด้วย สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ ก็จะมี raw W ก็คือ คำว่า row นี่ก็คือแถวนะคะ ที่เรารู้จักกันเนาะในในภาษาไทยก็คือแถว การที่เราแสดงสรุปข้อมูลส่วนตารางด้านซ้ายมือแบบแถวนะคะ column label ก็เป็นการใช้ข้อมูลสรุปส่วนหัวตารางด้านบนนะคะ ก็คือหมายเลขสอง value ก็คือสรุปข้อมูลที่ต้องการโดยกำหนดเป็นสูตร sum average ต่างๆ ซึ่งอยู่ในเขตหมายเลขสาม ส่วนอันที่สี่เป็นฟิลเตอร์นะคะ เป็นการกรองข้อมูลที่เราต้องการจะโชว์นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดไฟล์ที่ครูวางไว้ให้ตรงนี้นะคะ คลิกดาวน์โหลดไปเลย นักเรียนก็จะได้ไฟล์ข้อมูลดิบตัวนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกัน โอเค ดาวน์โหลดเสร็จได้ยังคะ เสร็จแล้วไปค่ะ ไปทำไปพร้อมกันเลย นะคะ เมื่อเราได้ไฟล์นี้มาให้นักเรียนคลิกนะคะ คลิกที่ตารางช่องใดก็ได้ตารางหนึ่งช่องหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำ Pivot Table เนี่ย ถ้าจะให้ง่ายเราต้องสร้างเป็นตารางก่อน เพราะฉะนั้นนักเรียนไปคลิกข้อมูลช่องใดช่องหนึ่งนะคะ ในไฟล์ที่ครูให้ไปเมื่อกี้ แล้วก็มาคลิกที่แทรกค่ะ แล้วก็เลือก Table เพื่อสร้างตารางขึ้นมาก่อนนะคะ Table ก็คือตารางนั่นเองนะคะ ก็จะปรากฏข้อมูลนี้ขึ้นมาให้เราคลิกว่าตกลงนะคะ ก็จะได้หน้าตาของตารางออกมาแบบ แบบนี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ จากนั้นพอเราได้ตารางด้านขวามือมาแล้ว เราก็จะไปสร้าง Pivot Table กันค่ะ โดยนะคะเราไปคลิกที่แท็บอะไรคะ แท็บ Insert นะคะ ด้านบนของ Excel นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ จากนั้นนักเรียนมองด้านมุมด้านซ้ายสุดเลยของ Excel ของเรานะคะ จะมีคำว่า Pivot Table ขึ้นมาให้นักเรียนคลิกไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะขึ้น Dialog ให้เราแบบนี้นะคะ ส่วนแรกมันจะขึ้นมาถามว่า เราจะใช้ข้อมูลในการสร้าง Pivot Table ตารางนี้ใช่ไหมนะคะ โอเค เราก็เลือกตารางนี้เลยไม่ต้องทำอะไรนะคะ ส่วนที่สองมันจะถามเราว่าเราจะสร้าง Pivot Table ที่ชีตใหม่หรือที่ชีตข้อมูลเดิมนะคะ ในส่วนมาตรฐานแล้วส่วนมากเราก็จะเลือกเป็นชีตข้อมูลใหม่นะคะ ให้นักเรียนติ๊กเลือกข้อมูลใหม่แล้วเลือกโอเคค่ะ จากนั้นจะปรากฏ Dialog ของ Pivot Table เหมือนด้านขวามือของเรานะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของ Pivot Table ทีนี้มาดูซิเราได้หน้าตา Pivot Table มาแล้วเนี่ย เราจะใช้งานยังไง ใช่ไหมคะ มีใครทราบไหมคะว่าใช้งานยังไงไหนยกมือหน่อย โอเค หลายๆคนยังไม่ทราบเนาะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ โอเคนะคะ ในส่วนนี้ที่เราเลือกเมื่อกี้ก็จะได้หน้าตาของ Pivot Table อันนี้มานะคะ เราก็จะมาเลือกข้อมูลเข้าไปยังส่วนต่างๆ ตามส่วนประกอบที่ครูสอนไปข้างต้นเมื่อกี้ใช่ไหม ที่ประกอบไปด้วยสี่ส่วนด้วยกันถูกต้องไหมคะ ทีนี้ในการเรียนวันนี้ครูต้องการให้ชื่อเนี่ยไปแสดงอยู่ที่ แถวข้อมูลด้านซ้ายนะคะ ครูก็คลิกที่ชื่อค้างไว้นะคะ จากนั้นก็ลากลงมา ลากลงมาวางตรงชื่อข้างล่างตรงโรตรงนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยมือนะคะ ก็จะปรากฏชื่อด้านด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จากนั้นครูอยากได้ตำแหน่งว่าเขาอยู่ด้านไหน อยู่ด้านการเงินด้านอะไรหรือเปล่าตรงหัวข้อมูลที่ตารางด้านบนนะคะ ก็คือตรงคอลัมน์ตรงนี้นะคะ ครูก็ไปคลิกที่ตำแหน่งพนักงานนะคะ ค้างไว้ แล้วก็ลากมาที่คอลัมน์นะคะ ก็จะปรากฏหัวคอลัมน์ตรงนี้เป็นตำแหน่งของพนักงานนั่นเอง ทีนี้ครูอยากทราบว่า เงินเดือนของแต่ละคนแต่ละตำแหน่งเนี่ย มีเงินเดือนเท่าไหร่อ่าทำยังไงคะ ไปคลิกที่อะไร ไปคลิกที่เงินเดือนค้างไว้แล้วลากมาที่ value นะคะ เราสังเกตตรงคำว่า summary ตรงนี้นะคะ มันก็จะโชว์อะไรคะ โชว์เงินเดือนของแต่ละคนขึ้นมา เห็นไหม เราทำข้อมูล Pivot Table สามมิติ ใช้เวลานานไหมคะ สองนาทีเสร็จ เห็นไหมครูบอกแล้วว่าเป็นขั้นเทพมากๆนะคะ อันนี้คือความสามารถของ Pivot Table นะคะ มาถึงจุดนี้แล้วมีใครสงสัยหรือทำไม่ทันบ้างไหมคะ ยกมือได้ค่ะ ไม่ทันตรงไหนครูจะได้ทวนอีกรอบหนึ่ง โอเค พวกเราทันกันทุกคนนะคะ งั้นไปต่อค่ะ อ่า เมื่อกี้ที่ครูพาทำเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็คือลากข้อมูลจาก field ตรงไหนลูก field ด้านบนตรงนี้นะคะ ไปวางในจุดที่เราต้องการ ว่าเราต้องการให้แถวเนี่ยแสดงอะไร เราก็ลากข้อมูล field ตัวนั้นมาวางที่แถวใช่ไหมคะ หรือ row นั่นเอง แล้วก็ถ้าต้องการแสดงคอลัมน์ ให้ข้อมูลไหนแสดงที่คอลัมน์เราก็ลากข้อมูลนั้นมาวางที่คอลัมน์นั่นเองนะคะ ต้องการแสดงผลรวมหรือโชว์ตัวเลขตัวไหนเราก็ลากมาวางที่ค่านะคะ ก็จะได้ข้อมูลออกมาว่าคนนี้ตำแหน่งนี้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะทำแป๊บเดียวไม่ถึงสามนาทีก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อ่าอันนี้นะคะส่วนฟิลเตอร์นักเรียนก็จะเห็นเมื่อกี้เนาะตรงหน้าตรงนี้จะมีฟิลเตอร์อยู่เห็นไหมคะฟิลเตอร์ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวกรองนะคะที่เราต้องการจะกรองให้โชว์ข้อมูลอะไร หรือต้องการเอาข้อมูลไหนที่เราไม่ต้องการที่จะโชว์ในนี้ออกนั่นเองเราก็ไปคลิกที่ฟิลเตอร์นะคะแล้วก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการได้ว่าเราต้องการโชว์อะไรนะคะ ก็จะได้ข้อมูลแดชบอร์ดที่เป็นตารางให้เราแป๊บเดียวค่ะสองนาทีก็ได้แล้วค่ะ พอเราทำเป็น Pivot Table ได้แล้วเป็นตารางข้อมูลได้แล้ว เราสามารถมาสร้างเป็น Pivot Chart ได้ด้วยนะคะ เห็นไหมครูบอกแล้วว่าเทพตั้งแต่แรก ทีนี้วิธีการสร้าง Pivot Chart ทำยังไง ให้เราคลิกที่ข้อมูล Pivot Table นะคะ พื้นที่ของมันตรงไหนก็ได้ที่หนึ่ง จากนั้นนักเรียนก็ไปไปที่เมนูแทรกเหมือนเดิมค่ะ เห็น เมนูกราฟไหมคะนักเรียนคำสั่งกราฟเห็นไหมมีกราฟต่างๆทั้งแผนภูมิแท่งเส้นแล้วก็วงกลมต่างๆในที่นี้ครูจะพาทำแผนภูมิแท่งนั่นเองนะคะเราก็ไปติ๊กที่แผนภูมิแท่งแล้วก็เลือกตกลงนะคะมันก็จะได้แผนภูมิขึ้นมาให้เราว่าว่า แผนภูมิแท่งนี้ก็จะโชว์ข้อมูลจาก Pivot Table ของเรานั่นเองเห็นไหมคะวิธีการทำแดชบอร์ดจาก Pivot Table ใช้เวลาแค่กี่นาทีคะสามคลิกก็เสร็จแล้วนะคะถ้าเรา เรียนรู้แล้วก็เข้าใจการใช้งานเบื้องต้นของมันนะคะ โอเค ในการใช้ Pivot Table เราก็เรียนจบกันแล้วเนาะทีนี้มีใครสงสัยอะไรสอบถามครูเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะครูจะสรุปที่เราเรียนมาทั้งหมดเมื่อกี้นะคะที่เราเรียนมาทั้งหมดเป็นการเรียนของ Pivot Table นะคะ Pivot Table เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสรุปข้อมูลจำนวนมากๆให้อยู่ในตารางข้อมูลหรือ ข้อมูลชาร์ต Pivot Chart นั่นเองหรือจะทำทั้งสองอย่างพร้อมกันเลยก็ได้นะคะแล้วก็ สามารถทำงานได้รวดเร็วนะคะใช้เวลาแค่สามนาทีมีความถูกต้องแม่นยำมากนะคะโอเคเราเรียนรู้แล้วก็รู้จักวิธีการใช้ไปแล้วต่อไปครูจะให้พวกเราทำแบบฝึกหัดนะคะให้คลิกที่ ปุ่มแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็เข้าไปทำแบบฝึกหัดส่งครูใน Classroom นะคะครูจะเข้าไปตรวจงานพวกเราใน Classroom หลังจากนั้นให้พวกเราทำแบบทดสอบแบบทดสอบหลังเรียนให้ด้วยนะคะเพื่อทบทวนความเข้าใจว่าที่เราเรียนมาเราเข้าใจไหมนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูก็พบกับพวกเราเพียงแค่นี้พบกันคาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ